คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีนะคะวันนี้พบกับน้องเนสสายปั่นสายจอยสายใจกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มาเกม Wild Bandito นะคะมีทุนมาทั้งหมด500 บาทนะคะอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตเปิดไปที่ bet 5เลยแล้วกันนะจ๊ะ นาปียังไงวันนี้อ่ะเปิดมาที่ 0.5 ไปเลย อ่ะมาแล้วอุ๊ยได้คูณด้วยทุกคน ฟึบวายมา2แถวสวยงาม แจ่มแจ่ม โอเค153โอเคไปกันต่อค่ะที่ bet 5นะจ๊ะ นี่ด้านบนเขาก็จะมีตัวคูณด้วยนะคะ ไหลมาเรื่อยๆเลยจ้า8 บาทอ่ะไปกันต่อ ไปกันต่อไม่รอช้า18 บาท ฟึบฟึบ ฟึบ ยังไงอ่ะสวยคูณ3 30โอเคเอาไว้ก่อน ไปกันต่อค่ะฟึบ ฟึบ ฟึบโอ้ยเริ่มนิ่งมาเบส10กันบ้าง สวยหูวายมาเต็มเต็ม แจ่มแจ่ม สวยงาม คูณถึง5กันเลยทีเดียวนะได้มา253นะคะอ่ะไปกันต่อนะคะ bet 10 bet 10จะได้เยอะกว่านี้ไหม300ไปเลยจ้ะแม่319อ่ะไปกันต่อที่ bet 10นะคะอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเราอัป bet กันขึ้นไป ไล่ bet ไปเรื่อยๆเลยนะ ฟึบ โอ้โหคูณ2เอาสิ เอาดิโอ้ยคูณมาจ้า เสียดายกีตาร์ มาอีก320จังหวะนี้ต้อง เพิ่ม bet แล้วแหละทุกคน จังหวะนี้แหละ ต้องเพิ่มยังไง ยังได้อยู่ โอ้ย scatter มา2ไปต่อค่ะฟึบ มาสวยงาม ไหลลงมาอีกที อีกที โอ้โห หมับเขาให้961ไปกันต่อจ้า ฟืบ อุ้ยอุ้ยสวยงาม คูณ5ป่ะอุ้ยคูณ5มา โอ้โห793ไปเลย ไปต่อ30อีกสักนิดนึงทุกคนเดี๋ยวขยับเบรกขึ้นไปนะคะ ฟึบฟึบ มา ยังไงโอ้โห109 บาทอ่ะ ขออนุญาตไปที่เบส50นะจ๊ะ กดผิดอยู่เรื่อย อุ้ย50นิ่งอ่ะ อุ้ยอุ้ย มาช้าแต่ก็ยังมาอยู่ อุ้ยโอเคเลย10คูณ6ครับผม โอ้โห นิ่งๆก็คือมาทีแบบจัดเต็มนะ ฟึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย267นะคะอ่ะไปกันต่อ ฟึบยังไงวาย2ตัวสวยงาม มานี่เลยแล้วกัน มานี่เลยแล้วกันโอ้โหไม้แรกก็ฟาดไปเลยจุกจุก จุกจุกดีจังหวะนี้ โอ้โหทุกคน ไม้เดียว 2,300 นะ ไปอีกสักนิด ลุ้นอีกสักนิด ฟึบ ไหลมา ไหลมาโอ้โห เอาเรื่อง มาอีกไหมอีกไหม ดอกนี้ 2,400 อีกสัก 3-4 หมุนไหมทุกคน <laughs> อุ้ยนิ่งเอาคืนมะเนี่ย อย่านะ อย่านะกลัวแล้วอุ้ย ไม้นี้ยังไง ต้องจอดแน่ๆโอ้โหวาย2ตัวแบบนี้คูณ5ไปค่ะ โอ้โหไม่กล้าเสี่ยงแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะหมดไปมากกว่านี้นะฮะอ่ะเป็นเสร็จนะคะวันนี้กำไรก็ฟันไปประมาณ 8,000 นะคะคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใดฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย